สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสรพด้วยนะคะสำหรับที่ครบรอบ 15 ปีนะคะ ฟังดูเหมือนแบบระยะสั้นแต่จริงๆแล้วสรพเนี่ยสร้างคุณค่าให้กับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลของประเทศไทยเนี่ยมากว่า 30 ปีนะคะ เพราะว่าเรามีการตั้งต้นตั้งแต่สมัยที่เป็นองค์กรวิจัย แล้วก็เป็นพรพในสมัยเดิมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ในองค์กรนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของพาร์ทไทม์หรือใดๆก็ตามเนี่ยมีความภูมิใจมากเพราะว่าสรพเนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งมองว่าเป็นองค์กรที่ปิดทองหลังพระมากๆเลย เพราะว่าสิ่งที่สรพได้ทำเนี่ยประชาชนหรือว่าผู้ป่วยหรือผู้รับบริการเนี่ยเวลาเขาไปรับบริการในสถานพยาบาลที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น ที่มีการพัฒนาคุณภาพได้ดีขึ้นเนี่ยเขาก็ชื่นชมโรงพยาบาล ชื่นชมทีมงานของโรงพยาบาล แต่เบื้องหลังเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีหลายๆโรงพยาบาลที่มีสรพเข้าไปเป็นมีส่วนร่วม ในการเป็นกลไกส่วนหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผ่านกระบวนการรับรอง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยนะคะที่เวลาเขาไปรับบริการที่สถานพยาบาล ถึงแม้เขาไม่รู้ว่าเราคือใครสรพคือใคร แต่เขาก็จะชื่นใจที่โรงพยาบาลให้บริการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อสรพทำดีมาขนาดนี้นะคะ แล้วก็เติบโตมาจนครบ 15 ปีในนามของสรพนะคะ สิ่งนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะขอให้กำลังใจกับผู้บริหารแล้วก็บุคลากรของสรพทุกท่านนะคะ ในเมื่อท่านทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยกลับไปยังสรพแล้วก็บุคลากรทุกท่านเลยของสรพนะคะ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ถ้าถึงวาระที่ต้องไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นการ check up หรือใดๆ ก็ขอให้รับบริการที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างคุณค่าเมื่อท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะ ท่านก็จะได้ส่งมอบผลงานที่ดีๆให้กับสถานพยาบาล และสถานพยาบาลก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนต่อไป ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณแทนประชาชนทุกคนสำหรับสรพที่ได้เป็นเบื้องหลังในกระบวนการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลแต่ละที่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ